ผสานผสมพอดี เสวยเสร็จสิ้นภัตกิจ หล่อเลี้ยงชีวิตพออาศัย แล้วเสด็จดำเนินไป เขตกรุงไกรพาราณสี มิได้ห่อเหินเดินอากาศ ที่ทรงสามารถทำได้ แต่มุ่งดำเนินเดินไป ตามมรรคาในปฐพี ด้วยทราบพระญาณล่วงหน้า จะมีคนมาพบพาน คืออุปกาชีวกนั้น จะได้เอ่ยขานวจี ได้สนทนานิดหนึ่ง อันจะพึงเป็นนิสัย การเบื้องหน้านั้นไซ เขาจะได้บวชดังนี้ แล้วก็จริงดังพระญาณ ชีวกนั้นเดินสวนว่า เห็นวันนะพระศาสดา สิริโสภาด้วยรัศมี จึงเอ่ยถามว่าสมณะ สรีระท่านผ่องใส ท่านมีนามว่ากระไร บวชสำนักไหนช่วยชี้ ใครเป็นครูของท่าน อยู่ณบ้านย่านไหน ศึกษาธรรมะข้อใด ถึงได้ดูเด่นเช่นนี้ดูก่อนอาชีวกะ เราเป็นพระสยามภู ทำทุกอย่างเราตรัสรู้ ได้เองโดยครูมิมี กิเลสตัณหาอุปาทานเราได้ประหารจนสิ้น มิมีเหลือเศษเหลือชิ้น แม้กลิ่นอวิชชาราคี ฝ่ายอาชีวกได้ฟัง สมณะนี้ช่างเจรจา ไพเราะกังวานหนักหนา ยามสนทนาพาที จึงได้ให้นามพระศาสดา ว่าอนันตชินะจึงควรด้วยชนะหมู่มารครบถ้วน ทั้งมวลที่มาราวี แล้วอุปกาชีวกะ ก็สั่นศีรษะหลีกไป ได้ทำพอเป็นอุปนิสัย เพราะบุญยังไม่เต็มที่ ส่วนว่าองค์พระชินวร เสด็จบทจรดำเนิน ผ่านบรรพตโคดเขิน เนินแนวแถวพนาลี พระไทยหมายทำประโยชน์ เพื่อเทศโปรดปัญจวัคคีย์